มีคนเห็นว่าเราชอบกินเต้าหู้ทอดใช่ไหม เขาก็เลยป้ายยาเต้าหู้อันนี้มา
ชื่อว่าเต้าหู้คองเงาะเฮ้ยคองแงะ
คือมีหลายคนเลยแหละบอกว่าเต้าหู้อันนี้เอามาทอดแล้วอร่อยมากก็เลยซื้อมาลองชิมกันดูเขาจะมาเป็นแพ็คใหญ่ๆนะคะ
เรา ค่ะ
แพ็คละ 10 ชิ้น 350 บาททุกคน 2 กิโลเนี่ยที่จะเอาไปทอดแล้วก็เอาเต้าหู้มาซับแล้วก็หั่นก่อน
ก่อน
เราหั่นเขียงที่วางไว้บนเต้าหู้ให้ได้ประมาณ 9 ชิ้น มันก็จะได้ขนาดที่พอดีทุกคนกินคำเดียวหมดระหว่างหั่นเราก็จะเทกระทะลงไปในน้ำมันด้วยค่ะ
ระหว่าง
มันจะได้ร้อนพอดี คือเราจะทอดในน้ำมันที่แบบร้อนจัดๆเลยนะทุกคนอันนี้เราไม่แน่ใจนะว่าเราทอดไปกี่นาที
คือ อัน
แต่ก็จะดูเอาว่าให้ข้างนอกเขามีความเป็นสีทองๆแล้วก็เอาขึ้นเลยน่าจะฝั่งละประมาณ
ที น่า
4-5 นาทีอะทุกคน น่ากินมากและจะบอกว่าข้างนอกมันกรอบข้างในนุ่มสุดๆเนื้อคัสตาร์ดแบบตะโกนเต้าหู้คองแงะที่ทุกคนแนะนำมามันไม่ธรรมดานะเนี่ยอร่อยแบบอร่อยเลยซื้อน้ำจิ้มของเขามาด้วยเป็นน้ำจิ้มมะขามน้ำตาลโตนดก็จะมีน้ำจิ้มมีถั่วมีพริกมาให้ด้วยโอ้โหแล้วบอกเลยว่าน้ำจิ้มดีมาก
เป็น เต้า เรา โอ้โห
เอามากินกับเต้าหู้ทอดกรอบๆนุ่มๆข้างในแล้วโคตรอร่อยอร่อยโคตรเต้าหู้อันเนี้ยเหมือนเขาดังมาจากภาคใต้อะทุกคนอันนี้เราซื้อมาใน
เอา เต้า อัน
TikTok นะที่ชื่อว่าเต้าหู้คองแงะจากโรงงานซื้อมาลองกินกันได้ทุกคนอร่อยจริงๆ
ไป